เฮาก็สิ
กดได้แต่โนดิ กดเด็กบ่ได้ดิ
ขัวเด็กนี่ต้องไปขัวอยู่โรงแรมครับผม แก๊สบ่ต้องเพิ่มนะครับ สั่งพิเศษปิด จี พี เอส ครับผม
กดแล้ว
แต่ว่าปิดนี่ตายนะครับ
อืมปิดเน็ตพร้อม
ครับ ปิดเน็ตกับบ่อยู่ครับ ต้อง เอาโทรศัพท์ถิ่มไว้ให้เด็กปั๊มครับ บัม
บอม
พอครับผม เป็นอันจบพิธีครับ ลงจานครับ
ตักใส่จานครับโอ้
ป่วน
โอ้นะนี่แถมพร้อม สวัสดีครับผมพบกันแล้วครับ บ่าวยุทธครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปหากินเท่าไหร่เนาะครับเนาะ หิมะตกอากาศเย็นอากาศหนาวครับ แต่ นี่นี้มาจัดเมนูให้ เบิ่งกันนะผม นี่ครับเมนูเฮาครับผมวัตถุดิบนะครับเนาะ นกกระทาครับ มาจากอ่าหมาดนะครับเนาะมาจากร้านไทยครับผม หกตัวครับ เมนูเฮาก็สิเป็นคั่วนกนะครับเนาะคั่วนกกระทาครับผม เบิ่งเครื่องปรุงนะครับเนาะ เริ่มแรกให้ตำเครื่องแกงก่อนครับ เดี๋ยวมีนี่ครับผม พริกแห้งครับผม พริกแห้งใบมะกรูดนะครับตะไคร้ กระเทียมแล้วก็หอมแดงครับผม หอมแดงถ้าเป็นหอมไทยเฮาก็ดีครับผมอยู่นี่มันหาบ่ได้นะครับเนาะก็ใส่เป็นหอมแขกครับผม ก็ตำเครื่องพวกนี้ครับผมให้เข้ากันครับ ตำเครื่องแกงก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับผมนี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ บ่ต้องละเอียดครับผมหยาบๆครับผม ตักใส่ถ้วยไว้ครับ ครับผมทีนี้เราจะมาเตรียมในส่วนของนกของเรานะครับเนาะ บ่าวยุทธก็จะเผาจักหน่อยครับ ถ้าผู้ใดสะดวกก่อไฟก็ใช้เป็นไฟเตานะครับเนาะ นี่ก็อยู่นี่ก็ก่อไฟบ่ได้ครับผมเนาะ เกาหลีก็บ่ให้ดังไฟมั่วซั่วครับ ถ้าเป็นบ้านเราเผาเนาะครับเนาะ ดังไฟเผานี่ก็สิได้ความหอมอีกแบบหนึ่งครับ ครับผมเนาะ ลน ลนจักหน่อยแล้วเราก็จะเอาไปอบ อ่า เตาอบลมร้อนหรือว่าไมโครเวฟจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเราบ่มีเตาดังฟืนคือบ้านเราเนาะครับ ถ้าเกิดบ้านเราอะดังฟืนลนพอจักหน่อยเราก็เอาไปสับได้เลยครับ อันนี้เราต้องไปอบจักหน่อยครับเนาะ เพราะไล่เลือดไล่หยังมันออกครับผม เอาอบในเตาอบจักหน่อยนะครับเนาะ บ่ต้องสุกหลายนะครับเด้อเวลาอบ ถ้าเกิดเราอบสุกครับ เวลาเราเอาไปคั่ว มันจะบ่ค่อยเข้าเครื่องครับผม อบพอไล่น้ำเนื้อน้ำหยังมันออกนะครับ เอาเกือบเกือบเกือบสุกครับผมไฟบ่ต้องแรงครับผม ไฟเอาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบก็พอครับอบประมาณห้านาทีครับผม หาประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับเนาะผมอบด้านหลังห้านาทีแล้วครับ แล้วเอามาอบด้านท้องอีกห้านาทีครับผมครับผมก็ได้ที่แล้วนะครับเนาะ อบเนาะครับผม พอดีครับผมเนาะ นี่ครับบ่ได้สุกคักปานใดเนาะครับเนาะ อ๋อต้องเอาไปคั่วอีกทีนึงครับ ทีนี้ก็เอามาสับเลยครับ ทุบจักหน่อยเลยนะครับเนาะ สับง่ายครับ
อิหยัง ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิฟ้าวไปดอก
นี่นะครับเนาะบ่ต้องละเอียดหลายครับผม พอดีครับหยาบๆจักหน่อยครับ และขั้นตอนสำคัญเลยครับเนาะขั้นตอนต่อไปครับผม ขั้นตอนในการผัดครับผม ตามลงเลยครับ นี่ครับผมเนาะขั้นตอนในการผัดครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยครับผม
บู๊ยหอมไหม
นี่นะ เครื่องแกงรสเด็ด เผ็ดจนลืมเมีย
อืม เมียสิลืมหรือหรือสิลืมเมีย
<laughs> มันฮ้อนบ่
แม่นให้ควันมันขึ้นพู้นแหล้วเนาะ ชัวเข้าไปพู้นน่ะ
ครับผมเนาะน้ำมันฮ้อนแล้ว เครื่องแกงเอาลงไปเลยครับ
บู๊ย
วันนี้ก็เตรียมตัว สมัคร <laughs> เตรียมตัวจาม เออถั่วหอมครับผมหอมหอยๆเลยครับ
หอมล่ะอีหลีนะ
ครับหอมแดง
ป๊าด มีคนอยู่บ่ต้องย้านไหม้
แม่นบ่
แม่น
<laughs> คนใด
คนคนนี่ล่ะ
<laughs> นี่ครับเนาะ เครื่องแกงเราก็คั่วหอมได้ที่แล้วก็เอานกเราลงเลยครับ
ซ้ำขวมบึบครับ เบ
ปึ๊บนี่ลงลงกระทะครึ่งหนึ่ง
้ย
<laughs> ลงเตาครึ่งหนึ่ง
นกว่าตายนกว่าตาย บึ้ม มันแพง
นกไปหาได้เนาะครับไซซิ่งมากนะ ที่ใส่มาตลาดไทย
แม่น เอาบัตรไปดูดปุ๊บติดปั๊บบัดนึงมัน สีสันเริ่มมาแล้ว
คั่วรวมไปเลยครับ
เนี่ยแต่คือความพึงพอใจครับ
<coughs> ไป โอ้คันบ่จามนี่บ่แม่นเมนูนี้เดะนี่
เดี๋ยว
ปรุงรสบ่ครับผม อันนี้หยังนี่
ซอส
ซอสปรุงรสฝาเขียว
ครับ
ตราเด็กสมบูรณ์ บ่แม่น <laughs> บ่แก้มุกให้
อืม ไปว่าท่าน
ภูเขาทองก็ว่าตั่ว
แม่น
โอ้
อันนี้ยัง
อือ อันนี้
ผงนัว
ผงผงนัวครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พอ
<laughs> มีแถม <laughs> ขาว
น้ำมันหอยครับ
เดี๋ยวมายังอยู่นี่ เอาเครื่องปรุงเนาะครับ ปรุงรสแล้วน้ำมันหอยครับผม ใส่หลายปานใดครับ
เบิ่งปริมาตรครับ
ประมาณ ประมาณจักช้อน
ถ้าเป็น สองช้อนโต๊ะครับ
สองช้อนโต๊ะนะครับ
เพื่อความนัว
เดี๋ยวบ่าวยุทธสิใส่ส่วนผสมเครื่องปรุงไว้ใต้คลิปให้เบิ่งนำเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เอาไปเบิ่งใต้คลิปได้ครับ ส่วนผสมนะครับเนาะ มันก็ได้ยังอีก
บ่แล้วครับ น้ำปลานี่บ่ต้องใส่แน่นอนครับ
ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาดแม่นบ่ครับสูตรนี้
คาวครับ
อ๋อ
คาวเดียวเบิด
<laughs> เอาดี
มันคาวเคียงปลาครับ
อืม
มันต้องใส่เกียร์ครับ เกียร์เราใส่ไปในพริกแกงแล้วครับผม อีกน้ำซ้ำก็คือ น้ำมันหอยนี่นี่จั่งใดมันก็เค็มหวานนัวอยู่แล้วครับ มันเป็นอาหารป่านะครับ
อืม
มันต้องได้รสป่าๆครับ
น้ำมันหอยมันอยู่ในปลาใดครับ ปลาหิมพานต์
ปลายางครับปลายาง
<laughs> ว่าสิเล่นปลาหิมพานต์
พวกนี้มันอยู่ในป่าครับเราต้องกินของป่าป่า
ปลาหิมพานต์สิมีกันมโนราเนาะ กับพระสุทน
แม่น แม่นเห็นบ่กินน้ำมันหอยมานี่ น้ำมันหอยก็เว้าซื่อครับมันก็เค็มอยู่แล้ว
แม่นครับผม
บ่ต้องห่วง ขัวอย่างเดียวครับบัดนี้
เป็นไงครับ
อืม แก้ว
แจ๋วคาวบ่
ข้าวเดียวเบิด
<laughs>
เย้ รสชาติใส่ได้แล้ว เผ็ดพอดี
เอาอัน
รอ
รอมันแห้งติ
รอมันแห้ง เพราะมันบ่แม่นแก๊ส
เอานี่ครับผมนะ เบิ่งครับผม สีสันครับผมเนาะ หอมครับผมหอมไวๆเข้าดังเลยครับ
บ่เข้าดังสิเข้าปากเลยครับ
ถ้าเข้าปากก็บ่ถือกินครับผมเนาะสมัครครับ อิหยังอะ
หัวใจหัวใจนกครับ
หัวใจนกบ่
หนึ่ง
บ่แม่นไตมันติ
บ่ครับ
ใส่หลายปานใด
อันนี้ไตครับ ใส่ประมาณจัก ส่ำนี้ล่ะครับ
อืม
กะบ่ถูก
มะขามเปียกนะครับเนาะ สองก้อนน้อยๆนะครับผม ใส่หลายแกที่สูงผลนะครับ ขวดแล้วต่อครับผม
ไฟมันบ่ได้เนาะ
ไว้บ่แห้งติ
อืม
เปิดสุดเลยเด้นะแห้งสุดเลยเด้นะ
แรง แม่นแรงของแก๊สเนาะ
นี่ต้องใจเย็นๆเนาะครับ
แม่นครับ
เมนูนี้ต้องใจเย็นเนาะ
เพราะว่ามันบ่
ผัดไปเรื่อยๆมันสีมัน สวยๆ
มันบ่แม่นแก๊สบ้านเราครับ
เออ
หอม ชวนฝัน
ฟันเปียก
ฝันเห็นเมียน้อย
สิบอกเมียมึง
ฮะ
สิบอกเมียมึง
ข้อยบ่มีเมียครับผม
<laughs> แจ๋ว
อืม ใบบักกูด เป็นก้างอยู่ เออ เจ้า
อืม อันนี้แหละ เครื่องแกงป่า
ต้องเฮ็ดให้คือป่าครับ เพราะเราอยู่ในเมือง อืม
ไปซิมึงดู ฮะเป็นจั่งใด
อืม
อืมเบิดแล้วนะครับ รสชาติได้แล้ว
แค่รออย่างเดียว รอให้นกมันแห้งจักหน่อย
รอให้มันแห้งจักหน่อยนะครับนะ อ้าวควรปุ๊บ
เพราะ
อู้มีเคล็ดลับบ่นี่เชฟเอาเคล็ดลับบ่เนี่ย
บ่มีครับ
ฮะ
ก็คืออยู่ในเครื่องปรุงเบิดแล้ว แล้วก็เราแค่คั่วให้มัน
คัน ที่สำคัญมันคือตอนคั่วแม่นบ่
แม่นครับ ต้องคั่วให้ได้สีสันที่ว่า มันดับคาวนกให้ได้นะครับ ถ้าคั่วแบบธรรมดาจั่งซี้ คั่วคราวหนึ่งมันก็แซ่บครับ แต่มันก็คาวนกคือเก่า
เมนูเฮ็ดเฮ็ดกับอย่างอื่นได้บ่เมนูเนี่ยนอกจากนกกระทาแล้ว
ได้ครับ คั่วหนูก็ได้ เฮ็ดเป็นผัดเผ็ดหนู แต่ว่าเราก็สิ
คั่วได้แต่หนูดิ คั่วเด็กบ่ได้ดิ
คั่วเด็กนี่ต้องไปคั่วอยู่โรงแรมครับผม แก๊สบ่ต้องเพิ่มนะครับ สั่งพิเศษปิด จี พี เอส ครับผม
กดแล้ว
ถ้าบ่ปิดนี่ตายนะครับ
อืมปิดเน็ตพร้อม
ครับ ปิดเน็ตก็บ่อยู่ครับ ต้อง เอาโทรศัพท์ถิ้มไว้ให้เด็กปั๊มครับ เอานะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ ผมว่ามันได้ที่แล้ว ครับ เพราะว่าสีสันมันได้แล้ว เราก็ปิดแก๊สครับผม
ปิดแก๊สก่อน
ถิ้ม ครับผม ถิ้มใบกะเพราลงไปเลยครับ บอม
สวบ
บอม
บำ
พอครับผม เป็นอันจบพิธีครับ ได้แล้วครับผม ลงจานคร
ตักใส่จานครับโอั
บ
้
ป่วน
โอ้นะมีแถมพร้อม
เสร็จครับเมนูปลา
เรียบ เรียบร้อยครับผม
มือ
สีสันสุดยอดครับผมแซ่บ
แก้ว
รับประกันโดยเซฟ
สายหื่น
ซีโมอย่าคำด้วย
ฮะ
นี่ครับผมเนาะ กำเข่าตุยนะครับเนาะเออ คั่วนกครับ เมนูพิเศษครับ เผ็ดครับผมเผ็ดเผ็ดนี่ข้าวสวยร้อนก็ได้ครับผมเนาะ ตักคลุกใส่ข้าวสวยร้อนเนาะครับผมนะ แซ่บครับ อืม เบิดทางครับผมเนาะ ครับ เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับเมนูเด็ดมื้อนี้ครับผม คั่วนกกระทาครับผมเนาะ โอ้ยเผ็ดจังซี่ครับใส่เครื่องหลายๆแบบนี้ ดับกลิ่นคาวได้ดีครับผม เดี๋ยววายุทธขออนุญาตไปกินข้าวด้วยครับเนาะครับมื้อนี้ พบพ้อกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมเมนูหน้าผมว่าจะเป็นหยังครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ